รวมๆเรียกว่าคนเกิดกันยาเลยก็ได้อ่าจะเรียกว่าเป็นคนเกิดเดือนระกาอ่าก็จะมีนิสัยระกาเหมือนกันเฮ้ยสวยจังเลยนะแต่ในใจก็แบบกูสวยกว่าค่ะ
กันยานะ บอกว่าแบบอุ๊ยแต่งตัวสวยนะเลยเขาจะบอกว่าก็ธรรมดานะคะ
ใช่ธรรมดาของเขา ฆ่าคนอื่นตายเรียบ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจะเอาอันเนี้ยแล้วก็คุณจะทำไงก็เรื่องของคุณอันนี้ไม่ใช่ระกา
อืม
ระกาจะแบบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอชอาร์
ไม่ใช่ด้วย
ดว ง สวัสดีค่ะ จอยนะคะ นักวิเคราะห์ศักยภาพเฉพาะบุคคลด้วยโหราศาสตร์จีนค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประกอบการด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คิมนะครับกับ Certified Strength Coach นะครับ แล้วก็เอ่อ Certified Positive Psychology Coaching นะครับ ต่อกันในซีรีส์ของดวงจีนเนาะ วันนี้เราจะพูดถึงนักษัตริย์
ระกา
ระกานะครับ เย่
เย่
นะครับ อ่ะ นิดนึงก่อนว่าระกาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับปีมะโรง
อ๋อระกากับมะโรงเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันที่อยากจะพูดระกา
เออใช่
เพราะว่าปีนี้เป็นปีมะโรงเนาะ
เออ
อ่าแล้วคือระกาถ้าตามศัพท์โหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าภาคีกับมะโรงอ่าก็คือเข้ากันดีอืม
อืม อ่า แต่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะว่าภาคีอะไรยังไงเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาคุยกัน ให้จอยเล่าให้ฟังก่อนว่าระกาเนี่ยคือนอกจากตัวปีนักษัตริย์แล้ว
อืม
ไอ้ตัวที่เป็นเดือนเนี่ยเป็นคนที่เกิดในช่วงเดือนไหน
อ่าคนที่เกิดเดือนระกาก็คือช่วงประมาณแปดกันยาถึงเจ็ดตุลาอ่าเรียกว่ารวมๆเรียกว่าคนเกิดกันยาเลยก็ได้อ่าจะเรียกว่าเป็นคนเกิดเดือนระกาอ่าก็จะมีนิสัยระกาเหมือนกันอ่าซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานอืม
อืม กันยานะ อืม นะครับ
ใช่
แล้วถ้าเป็นยามล่ะ
อ่าเวลาคนเกิดเวลาระกาก็คือจะประมาณห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
เวลาเกิดเออ
อันนี้ก็จะมีนิสัยความเป็นระกาเหมือนกันแต่พอเป็นอยู่หลักยามมันจะเรื่องเกี่ยวกับความฝันความหวังตัวตนส่วนลึกภายในที่คนอื่นไม่ค่อยรู้อืม
อืม เอ่อ character เขานิสัยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกงี้นักกษัตริย์ระกาเนี่ยประกอบด้วยธาตุธาตุเดียวเลยก็คือธาตุทองหยิน
อืมอืม
อ่าทองหยินเนี่ยให้นึกถึงพวกโลหะที่เป็นของมูลค่าสูงแวววาวอ่าอย่างเช่นแบบอ่าแหวนเพชร อืมเงี้ยทองได้จิวเวลรี่เงี้ยก็ได้
อืม นึกถึงพวกแบบปิ่นปักผมอ่ะในแบบหนังจีนโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่เลย ใช่แล้วก็ต้องมีการแกะสลักเล็กๆที่แบบสวยงามดูมีมูลค่าสูงดูแพงด้วย
อืม <laughs>
คนพูด
ปิ่นปักผมเออตุ้มหูอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า อ่าต้มหูได้
เข็มกลัด
ต้มหูทองเข็มกลัดอ่าหรือแบบกิ๊บหนีบผมที่เป็นแบบ
อืม
แวววาวหน่อยอ่าทำจากเพชรทำจากอะไรที่แพงๆอ่ะอืม
ซึ่งตรงนี้มันจะหมายถึง character เขาแบบแบบไหน
ใช่ก็คือคนละกาเนี่ยมักจะเป็นคนสวย
เออ
อ่า
อ๋อคนสวย
ใช่คือรูปร่างโครงหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะออกมาดูดีอยู่แล้วหรือต่อให้มันยังดูไม่ดีมากเท่าไหร่อ่ะคนระกามักจะไปทำอะไรให้มันดีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนชอบความสวยความงาม
อืม อ่า
อ่า
อืม
คือแบบไม่ใช่แค่หน้าตานะการแต่งตัวอะไรเงี้ยจะแบบเนี้ยบสวยเดินมานี่รู้เลยว่าแบบคนเนี้ย
อืม
สวยแบบ above average แน่นอนอืม ใช่หรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะแบบหล่อเนี้ยบอะแต่งตัวแบบเป๊ะอะอ่า
ก็คือมีความเป๊ะความเนี้ยบในการแบบแต่งตัว
ใช่
เขาชอบใช้แบรนด์เนมไหม
ชอบเขาอะชอบของหรูหราไฮโซแพงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อารมณ์แบบว่าเขาต้องแบบว่าใส่มาแล้วแบบให้ทุกคนรู้เลยมั้ยว่าเนี่ยแบรนด์เนมตะโกนไหมเขาแบบจะชอบใช้อะไรแบบนี้ปะ
เออเขาจะแบบเหมือนทำให้ตัวเองอะดูดีและเนี้ยบเสมอ
อืมอืม
ตะโกนไม่ตะโกนอะเขาจะ อ่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นหลักละกันเอออาจจะใส่แบรนด์ใหญ่ๆเลยก็ได้หรือว่าใส่แบบแบรนด์ตัวเล็กจิ๋วๆก็ได้แต่ว่าหลักๆคือเขาอะจะไม่กระโชกโฮกฮากคือจะไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าให้นึกถึงไก่มันจะยืนเฉยๆแล้วมันก็สวยแล้วอะ
อืม อืม อืม
เออมันไม่ต้องไปแบบพูดมากหรือ แอค action อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย่เออเขาจะมีเสน่ห์ในแบบของเขาก็คือยืนเฉยๆแล้วไฟส่องปึ้งให้นึกถึงพวกแบบนางแบบในแบบที่แค่ยืนเฉยๆก็สวยแล้วอะไรเงี้ย
อา
เขาเป็นคนมีมาด
เออมีมาดมีมาดใช่ไหม
ใช่มีมาดนั่งหลังตรงอ่ายืนแบบสง่าผ่าเผย
อ่า อืม
เดินก็แบบ เดินก็รู้อะว่าเหมือนเดินนางเป็นนางงามมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือนเดินอยู่บนแบบรันเวย์
ใช่ประมาณนั้นได้เลยเออ
ต่อให้เป็นผู้ชายก็ก็จะมีความเนี้ยบในการแบบเดินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถ้าเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะอ่านเซ็ตผมใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็อ่าอาจจะกระเป๋าหนังดูดีอะไรอย่างนี้อืม
อืม คือเขาจะไม่เซอร์
ไม่เซอร์ไม่ใช่ไม่ใช่คนเซอร์แน่นอนอืม
ถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่เซอร์แบบ
ใช่ไม่ถุงผ้า
ไม่ถุงผ้า
<laughs> ไม่ถุงผ้าใช่
อย่าบูลลี่ถุงผ้า
<laughs> ไม่ได้บูลลี่แต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะของเขา
<laughs> อ่า
<laughs>
แล้ว
ถูกถูกผ้าแบรนด์เนมก็มีนะคะอย่า
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ถ้าเป็นถุงผ้าต้องแบรนด์เนมอะใช้ได้ใช้ได้ ต้อง keep look keep look อืม
ผ้าไนลอนนะคะแต่เป็นพาด้า
พาด้า
เออ
ประตูน้ำไม่ได้ต้องพาด้า
ใช่ใช่เขาจะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมาก เออถ้าสมมติว่าพูดเรื่องงานนะเขาจะเป็นคนที่ สามารถทำงาน detail ได้ดีเออให้อย่างเช่นตะกี้นายพูดถึงเรื่องปิ่นปักผมใช่ป่ะ
เออเออ
เขาก็จะทำพวกแกะสลักอะไรเล็กๆจิวเวลรี่อะไรเงี้ยทำได้ดีมากแบบว่า
อืม
อะไรก็ตามที่คนทั่วไปอ่ะมองไม่เห็นจุดเล็กๆตรงนั้นอ่ะเขาจะเห็น เออ
perfectionist
perfectionist ไหมเออ
ก็ประมาณหนึ่งใช่ perfectionist ประมาณหนึ่งแบบว่าจุดเล็กๆเขาจะเห็นแต่ว่าเขาจะถนัดงาน detail นะเออเขาจะไม่ได้ถนัดงานแบบการมองภาพใหญ่ภาพรวมคือทำได้แต่ว่าไม่ได้ถนัดมากเออ skill ของเขาที่แบบติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเป็นค่า
อืม
default เขาก็คืองาน detail นี่แหละ
งาน detail เช่น
อืม
นึกถึงในหนังแบบ Devil Wears Prada อารมณ์นั้นป่ะที่แบบว่าคนคนที่เป็นแบบเจ้าเอดีไซเนอร์อะก็จะต้องมาดูผ้าเนี่ยตัดไม่เนี้ยบ
อ่า
ตะเข็บอะไรประมาณเนี้ยเขาจะเป็นคนแบบนั้นป่ะ
ใช่คือ detail แบบเห็นตะเข็บเห็นด้ายลุ่ยเห็นแบบเห็นอะไรที่คนทั่วไปอ่ะอาจจะมองข้าม
อืม
เออบ้านเขาส่วนใหญ่บ้านคนละกาเนี่ยมักจะแบบเป็นแบบมีระเบียบสะอาดอะไรเงี้ยเออเป๊ะทุกมุมวางโต๊ะต้องแบบ เอ่อขนานกับผนังพอดีเป๊ะ
อืม
ผิดหนึ่งองศาไม่ได้เห็น
อ๋อ
เออผ้าปูที่นอนกริปอย่างนี้
ตอนทำงานอ่ะคือนอกจากความเนี้ยบของเขาแล้วเขามีเรื่องอะไรอีก
คือพอเขาเป็นคน detail มากๆอะต่อให้เขาเป็นหัวหน้าที่จะต้องมองภาพใหญ่ใช่ไหมเขาก็จะสั่งลูกน้องแบบที่ให้ขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป๊ะเขาจะไม่ใช่หัวหน้าที่แบบว่าเฮ้ยจะเอาอันเนี้ยแล้วก็คุณจะทำไงก็เรื่องของคุณอันนี้ไม่ใช่ลากา
อืม อืม
ลากาจะแบบจะเอาอันเนี้ยแล้วคุณก็ต้องทำวิธีนี้ด้วยนะวิธีที่ฉันคิดมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
เอาไปทำอืมลูกน้องแทบไม่ต้องคิดอะไรเองเลยอืม
นึกถึงพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นแอร์โฮสเตสอะ
เออ
น่าจะเป็นไปได้เพราะเพราะว่าอันนี้เขาเกิดปีระกาแล้วแอร์โฮสเตสเวลาทำงานอ่ะมันก็มันก็จะขั้นตอนมันจะเป๊ะใช่ไหมว่าจะเอาอะไรก่อนอะไรหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่ เออแล้วแอร์โฮสเตสมันจะมีบทพูดด้วยเวลาแบบ
เออ
พูดพูดบนเครื่องบินใช่ไหมเออ
อ่า
ใช่มันก็จะแบบต้องเป๊ะทุกคำอ่ะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆก็ตามใช่ไหม
อ่านี่คือตัวอย่างของระกาถ้าทำงานจะประมาณนี้
เออ ใช่การแต่งตัวเขาก็จะเนี้ยบสวยแบบเดินมารู้มันจะโดดเด่นกว่าคนอื่นแบบอย่างชัดเจนที่เราได้เห็นแต่คนละกาบางทีเขาจะไม่รู้ตัวเขาก็แบบพี่ก็แต่งแบบเนี้ยไม่เห็นทำอะไรก็ปกติธรรมดาป่ะ
ใช่เขาจะอย่างนี้เลยเขาคือเดินเข้ามาในห้องเนี่ยจะเด่นมากแล้วก็แบบเวลาเออเวลาแบบบอกว่าแบบอุ๊ยแต่งตัวสวยนะอะไรเขาจะบอกว่าก็ธรรมดานะคะ
ใช่ธรรมดาของเขา ฆ่าคนอื่นตายเรียบ
<laughs>
<laughs> เออแบบ feel Dressed to Kill อ่ะเออ
เออ อันนี้คือ bright spot นะใช่ไหม
ใช่แล้วก็จริงๆมี blind spot อีกนิดนึงคือเขาเป็นคนหาเงินเก่งอ่าบริหารทรัพย์สินได้ดีใช่แล้วก็ชอบทำกำไรกับของมูลค่าสูงด้วยได้ด้วยเออซื้อของแบรนด์เนมมา
อ๋อ อ๋อ
trade อะไรเงี้ย
มาขายไป
ใช่ทำได้ซื้อกระเป๋าอ่า
ซื้อมาขายไป
Hermès มาเก็บอ่าอาจจะใช้สองสามครั้งเอาเก็บอ่าแล้วปีหน้ามูลค่าขึ้นเอามาขายเฮ้ยได้กำไรเหมือนใช้ฟรีเว้ยเออ
อืม อ๋อ
ทำได้ใช่เพราะว่าเขาเห็นมูลค่าของพวกนี้คือคนที่เป็นธาตุทองอ่ะไม่ว่าจะเป็นทองหยางทองหยินน่ะ
เออ
จะมี skill ในเรื่องการเงินอยู่แล้ว
อ
อ่ามีแบบมีหัวการเงินอยู่แล้ว
ืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ทำได้ค่อนข้างดี พอเป็นทองหยินน่ะเขาก็จะเหมาะกับเรื่องของความสวยความงามอะไรเงี้ยเขาก็จะถนัด
อ๋อ
อืม
อย่างนี้นี่เอง อ่าเป็น blind spot เขาบ้างก็เป็นยังไง
โอเคเนื่องจากเขาชอบความสวยความงามและความโดดเด่นเนาะเขาอะอยากที่จะเด่นกว่าคนอื่นมากๆให้นึกถึงไก่เนาะระกาคือไก่เวลาแบบอยากจะขันอะมันไม่ได้ขันตรงพื้นดินนะมันต้องไปขันบนหลังคาบ้านใช่ป่ะเออต้องแบบ
อืม เออ แต่ต้องปีนเออ
กระพือกระพือขึ้นไปแล้วก็ไปขันเพราะว่าอะไรแบบอยากสูงกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นแบบระกามันก็เลยเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วก็อยากชนะ
อืม
ในเรื่องความโดดเด่นอ่าความโดดเด่นนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความสวยความงามให้นึกถึงเวลาเวทีประกวดนางงาม เอออันนั้นระกาเต็มเลยนะ
อืม
ส่วนใหญ่อะเออถ้าเปิดดวงอะชัดเลยว่ามันต้องมีระกาเป็นอย่างน้อยสักตัวหนึ่งในดวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าเฮ้ยสวยจังเลยนะแต่ในใจก็แบบกูสวยกว่าค่ะ
อ่า
เออนิดนึงแบบว่าเขาชอบเปรียบเทียบและชนะในเรื่องความสวยความงามเพราะว่าเขาว่าอยากโดดเด่นที่สุด
อ๋อ อืม
คือไม่ได้อยากแค่สวยนะแต่อยาก สวยกว่าทุกทุกคน
มันต้องกว่าใช่ไหม
ใช่มันคือขั้นกว่ามันคือการเหนือกว่าผู้อื่นอ่าในเรื่องความโดดเด่นเออ
กว่า อืม
แบบมองไปรอบๆแล้วก็แบบอืมมั่นใจฉัน ที่สุดแล้ว
คัดค่ะไม่ใช่
ผ่านใช่ไหม
ได้ได้ได้
แล้วก็
ที่เป็น blind spot เขา
อ่าเขาอ่ะจะมักอยากเด่นมากใช่ไหมอ่ะเรื่องสวยเนี่ยอันดับหนึ่งแล้วก็เขาอยากรู้สึกฉลาดกว่าคนอื่นด้วยอ่าบางทีเขาจะมีความแบบอวดให้คนอื่นรู้ว่าเฮ้ยฉันอะ
อืม อ่า
รู้อะไรมานะฉันฉลาดนะฉันไม่ได้แบบ ธรรมดาอ่า
อืม
ใช่เออแล้วก็เขาจะแบบค่อนข้างแยบยลถ้าสมมติเขาอยากวางแผนชั่วร้ายอะไรบางอย่างเนี่ยนะเออทำได้แบบค่อนข้างแบบเฉียบเลยให้นึกถึงแบบนางร้ายในละครก็ได้ที่แบบว่าทั้งสวยกว่าเมียหลวงแล้วก็เก่งกว่าเมียหลวงจนแบบแย่งผัวเมียหลวงมาได้แบบเฉียบๆเลยอ่ะ
เฉียบ อ่า อารมณ์แบบ ฟ้ารักพ่อนะคะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ได้เลยอืม
เออ
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็พอพอเขาชอบแข่งเนาะชอบเปรียบเทียบแล้วให้ตัวเองเด่นที่สุดอ่ะมันก็เลยทำให้เขาอ่ะไม่ค่อยแบบผูกพันกับใครง่ายๆอ่าแบบรักคนยากมีความรักยากเนี่ยแบบ
อ๋อ
เอ่อความรักบางทีอาจจะต้องแย่งมาหรืออะไรประมาณนี้อืม
ถ้ามองในเจ็ดตัวสี่ฐานนะ
อืม
ระกามันจะเป็นดาวอังคาร มันจะเป็นเรื่องการแข่งขัน
อ่าชอบแข่งขันอ่าชอบแล้วก็ชอบต้องชนะด้วยไม่ใช่แค่ชอบแข่งอย่างเดียว
เออ ใช่
ใช่ไหมเออใช่เขาก็เลยแบบอ่าความสัมพันธ์เขาก็เลยแบบจะยากที่จะลึกซึ้งกับใครสักคนด้วยอ่า
คือใครที่จะเป็นแฟนกับเขาอะเขาต้อง make sure ว่าเขาเด่นกว่า ในสักอันใดอันหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออเขาอยากเด่นกว่าทุกๆคนทั้งหมดแม้กระทั่งแฟนตัวเองด้วย
อ่า
อ่า
เข้าใจได้
ใช่เออ
ก็เหมือนบางทีเราเห็นแบบเดินมาเป็นคู่เลยอาซอสวยใช่อาเฮียนี่ดูแก่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ใช่ใช่
อารมณ์นั้นปะ
แต่แบบคุณนายคนขับรถ
เออเขาเขาไม่ได้สนว่าแฟนเขาจะต้องหล่อเพราะว่าถ้ามันหล่อมากอะเดี๋ยวมันจะแบบมาประชันกันอ่ะ
เออ เออ อืม
อืมอืมใช่ก็แบบกลางๆก็พอฉันจะได้ดูแบบเวลาเดินกับเธอฉันจะได้สวยเวอร์เพื่อนเพื่อนเธอจะได้ชมว่าอุ้ยได้แฟนสวยเนี่ยอะไรเงี้ยอ่านิดนึงอืม ที่ชัดมากก็คือคุณชมพู่อารยาเขาเกิดปีระกาพอดีอ่า
อื ม
แล้วก็ถ้าชัดมากๆก็คือตอนที่เขาแสดงละครดอกส้มสีทองใช่ไหม
อ่าเป็นฟ้าเป็น
เป็น
อ่า
ฟ้า
ฟ้ารักพ่อเป็นฟ้า
เออก็คือแบบเป็นตัวร้ายพอดีแล้วก็แบบมีความสามารถในการแย่งชิงมาได้
แย่งชิง
สวยเด่นสวยเด่น
เออก็คือ
เราต้องสวยที่สุด
สวยเด่นแย่งชิงมาอะไรอย่างงี้
อ่า อืม อ่ะภาคีตะกี้พูดไปตอนต้นคลิปนิดนึงแล้วก็คือระกาเนี่ยจะภาคีกับมะโรง
มาลง
อ่าก็คือเข้ากันดีคู่นี้ถือว่าเป็นคู่แบบคู่รักไฮโซได้เลยนะเออ
ไฮโซเหรอเฮ้ยไง
ใช่เพราะว่าระกาเขาสวยเด่นใช่ไหมเหมือนดาราอ่า
อืม
ส่วนมะโรงอ่ะเขาเป็นคนที่มีอำนาจให้นึกถึงแบบนักการเมืองก็ได้แล้วก็นักการเมืองกับดาราเป็นแฟนกันอ่า
โอ้โห
มันก็จะแบบโอ้แบบ
หรือเราต้องเช็คว่าพ่อน็อตเกิดปีมะโรงหรือเปล่า
<laughs>
ฝากคุณผู้ชมเม้นต์มาหน่อยนะคะ
ก็ถ้าสมมติว่าใครเกิดปีระกานะคุณจะเข้ากันดีกับคนที่เกิดปีมะโรง
อืม
อ่าเพราะว่าอ่าหรือว่าแบบเรื่องงานก็ได้นะอ่าถ้าสมมติว่าคุณเกิดเดือนระกาอ่าคุณเกิดช่วงประมาณกันยาใช่ไหมแล้วคุณไปเจอคนที่เกิดเดือนมะโรงเกิดช่วงประมาณเมษาอะไรอย่างเงี้ยเออคุณจะทำงานด้วยกันได้ดีเพราะว่าคนระกาเขาทำงาน
อืม อ่ะ
detail ได้เก่งใช่ไหมส่วนมะโรงอ่ะเขาจะเป็นคนที่มองภาพใหญ่ได้เก่งมองภาพรวมได้เก่งพอทำงานร่วมร่วมกันอ่ะมันก็จะเลยแบบส่งเสริมกันดี
อ๋อ สมมุติว่าให้คนที่เป็นระกาเนี่ยเขาเป็น head ในการจัดอีเวนต์อะ
อ่า
เออระกากับมะโรงก็จะต่างกันยังไงถ้าแบบเป็น head แล้วก็ต้องจัดอีเวนต์สมมุติเป็นงานแบบแถลงข่าวงานเปิดตัว Product อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นระกาเขา detail ใช่ไหมเขาก็จะไปนั่งดูแบบทุก
เออ
detail ของอีเวนต์ถึงตัวเองถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นเจ้างานใช่ไหมเป็นแบบว่าคนคุมอ่ะแต่เขาจะไปดูเลยเอ้ยดอกไม้ตรงนี้เบี้ยวไหมเออแบบ
เออ
backdrop ตรงนี้เอียงสามสิบองศาพอดีไหมเกินไปหนึ่งองศาหรือเปล่าเออคนนี้จัดคิวยังไงพูดบทพูดถูกต้องไหมทุกรายละเอียดทุกคำอ่าเวลานี่เป๊ะไหมต้องมี
แล้วก็
timer นะอ่าต้องมีอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นมะโรง เออเจ้าสั่งเลยมะโรงเขาเป็นคนที่ไม่ทำงานเขาเป็นคนสั่งงานถูกป่ะเพราะเขาอยู่แบบ
อืม
top อ่ะเขาอยู่บนภูเขาอ่ะเออเขาไม่ได้มานั่งลงมือทำอะไรเขาก็แบบว่าเออจะเอางานอีเวนต์นี้นะวันที่เท่านี้ต้องการคนพูดประมาณนี้นะเออแล้วก็เป้าหมายของงานคืองี้งี้อ่ะไปทำให้หน่อยจบ
เออ อ่าต่อไปชงชงราคาชงกับใคร
ชงกับเถาะอ่ะระกาด้วยความที่ชอบโดดเด่นใช่ไหมชอบแบบความหรูหราไฮโซสวยงามอ่ะเถาะเนี่ยเขาจะเป็นคนแบบเรียบง่ายสบายสงบอะไรเงี้ยเออระกาถือชาแนล
อืม ชาแนล
เถาะถือถุงผ้า
อ๋อ ถุงผ้าเออ
<laughs> อะไรประมาณนั้นคือแบบระกาชอบแข่งขันแล้วก็อยากที่จะชนะโดดเด่นที่สุดเถาะก็คือแบบอย่ามายุ่งกับฉันฉันเป็นกระต่ายที่อยู่ในพุ่มพุ่มหญ้า
ไม่อยากแข่งกับใคร
เออไม่อยากแข่งกับใครฉันมีหญ้ากินทุกวันก็ดีแล้วโอเค อืม
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดปีละกาอ่ะแล้วคุณไปเจอคนเกิดปีเถาะอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามองกันคนละมุมทุกๆอย่างเถาะเขาอยากจะพอเพียงคุณก็อยากจะแข่งอยู่นั่นแหละ
อืม <laughs>
<laughs> หรือแบบถ้าทำงานเงี้ยเออคนเกิดเดือนละกาใช่ไหมเดือนกันยาอย่างเงี้ยเออก็มักจะแบบต้องแข่งฉันจะต้องเลื่อนตำแหน่งฉันเดี๋ยวจะต้องเงินเดือนเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรืองานก็ต้องแบบ detail ตรงนี้แบบเออมีรูนิดนึงได้ลุยนิดนึงโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เถาะก็คือไม่เถาะก็คือแบบว่าเออเงินเดือนไม่ต้องขึ้นก็ได้แบบมีวันหยุดสักหน่อยหรือได้กินหมูกระทะก็โอเคแล้วนะมีอืมดีอะไรเงี้ย
ยังไงก็ได้ อันนี้ อันนี้ได้รู้แต่แบบเออไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวเธอทำงานมาเยอะแล้วเธอ
เออไม่เป็นไรมันก็เซอร์เซอร์ดีก็สวยอยู่นะอีกแบบนึง
ใช่ ไม่ เนี่ยจะมองคนทำงานอันนี้ไม่เป็นไรหรอกเธอทำงานมาเหนื่อยแล้วนั่นไม่เป็นไรเนี้ย
เออ
นิดหน่อยไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่สบายสบายอืมใช่ใช่
เอาคนไงเขาเอาคนไง เออ เฮงเฮง
เฮงอ่าละกามันจะเฮงกันเองก็คือละกาเฮงกับละกาเลย
เฮงกับใคร อ้าว อืม
เอออย่างที่บอกว่าคือด้วยความที่ลักษณะของละกามันชอบแข่งขันเปรียบเทียบใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้นึกถึงเอ่อเวทีประกวดนางงาม
เออ อ่า
เอออันเนี้ยซุปเปอร์เฮงอยู่บนนั้นอะตลอดเวลาเพราะว่าละกามันอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเลยมันก็จะแบบว่าสวยนะ แต่ว่าฉันสวยกว่า
จิกกันดิ
เออ
เออมันก็จะจิกกันเองอ่ะไก่อ่ะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกจิกไปจิกกลับจิกไปจิกกลับอะไรเงี้ยเออวุ่นวายปวดหัวอืม
มัน มันเหมือนแบบทุกคนต่างเชิดแล้วก็เดินอ่ะแล้วก็พยายามแบบชูคอ
เออเชิด เออแบบฉันสวยสุดจ้า
เฮง universe
อืมเออ
เฮง
แหงอยู่
ใช่
มิสเฮง
มิสแหง
ใช่ก็จะวุ่นวายแต่ว่าทีนี้ก็อยู่ที่การตั้งดวงด้วยคือบางคนเฮงและดีบางคนเฮงละร้ายอย่างเช่นสมมติบนเวทีนางงามเฮงและดีก็คือแบบอู้ทุกคนก็แบบจุกจิกจุกจิกกับฉันเหลือเกินแต่สุดท้ายฉันมงลงจ้าสวยอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นแต่แต่ถ้าเฮงแล้ววุ่นวายก็ยุ่งในชีวิตอืม
ขอสามคำสำหรับคนที่เอ่อมีนักษัตรระกาหน่อยเออ
อ่าสามคำสำหรับระกาก็คือเด่น
ใช่ อืม
เนี้ยบ สวย
อ๋อเด่นเนี้ยบสวย
ใช่เด่นก็คือชอบความโดดเด่นเนาะอย่างที่บอกว่าแบบมันไม่ใช่แค่เด่นธรรมดาคือมันต้องเด่นกว่าคนอื่นเหนือกว่า
อ่า อืม เด่นกว่าด้วยกว่านะกว่า
ใช่เป็นขั้นกว่าก็คือแบบถ้าคุณอยู่ห้องคนเดียวของระกาแล้วรู้สึกว่าสวยมันยังไม่พอสำหรับระกามันต้องออกไปเจอผู้คนแล้วก็เปรียบเทียบ
อื
อ๋อ
ม
มากกว่าเธอมากกว่าเธออะไรเงี้ย
ฉันต้องหาเวทีประกวด
อ่า ใช่
อ่า
เออเขาก็เลยเนี่ยต้องชอบ
เด่น
เออไปแข่งอะไรแบบนี้นะ
อ่าแล้วก็เนี้ยบ
เนี้ยบคือการทำงานของเขาจะลง detail จ๋ามากแล้วก็เนี้ยบคุณไปหาจุดผิดจารากาคุณหาไม่ค่อยเจอหรอกอืมเพราะว่าเขาแบบคิดมาแบบรอบแล้วดูแบบพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังข้างบนข้างล่างเออเป๊ะอืมอะไรประมาณนี้
อืม แล้วก็สวย
สวยใช่เพราะว่าเขาอยากเด่นไง
อืม
จากความรู้สึกในใจที่อยากเด่นมันเลยทำให้เขาต้องแต่งองค์ทรงเครื่องอ่าหน้าตาก็ต้องไปทำอะไรนู่นนี่นั่นผมเผิมต้องจัดให้สวยงามเสื้อผ้าต้องกริปเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยเออการวางตัวกิริยามารยาทแบบ
อ่าให้มันสวย
นี้ได้อืม
ไม่ใช่สวยธรรมดาด้วยป่ะต้องแบบสวยกว่า
ดู สวยกว่า
ต้องต้องสวยกว่าทุกคนอืม ใช่
จริงๆก็คือเป็นคำว่ากว่าและกว่า
กว่า
กว่าเออโมโมโมอืม
หมอ ดวงของเอ่อคนละกาสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะก็คือเป็นปีมะโรงแล้วมะโรงเนี่ยมันภาคีกับละกานะอย่างที่บอกใครเปิดเกิดปีละกาปีนี้คุณก็เลยได้ภาคีได้ภาคีแปลว่าคุณจะมีความสุขมีอะไรที่มาสนับสนุนซึ่งพอเป็นหลักปีก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่บ้านอ่าคนที่บ้านอ่าคุณอาจจะมีความสุขกับเขาเออได้ทำนู่นทำนี่ด้วยกันใช่ไหมหรือการย้ายบ้านก็ได้ที่อยู่อาศัยหรือคุณอยู่บ้านแล้วมีความสุขได้บ้านใหม่อ่าได้คอนโดใหม่ได้ที่อยู่อาศัยใหม่
อืม อืม อ่า เป็นบ้านใหม่ที่เนี้ยบกว่าคนอื่น
ถูกต้องใช่เพราะว่าต้องเป็นแบบเข้าคอนเซ็ปต์คุณก็คือละกาใช่ไหมเออแล้วก็เป็นบ้านที่มีความสุขหรืออาจจะเป็นการเดินทางก็ได้อะไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยโดยเฉพาะในเดือนเมษาหรือว่าเดือนกันยาเพราะว่ามันเป็นเดือนของปีเอ่อเดือนของละกาหรือว่าเดือนของมะโรงนั่นเองอืม
อืมโอเคอ่าแล้วแล้วถ้าเป็นหลักหลักเดือนล่ะ
อ่ะ หลักเดือนถ้าสมมติว่าคุณเกิดเดือนละกาใช่ไหมอ่ะคุณก็ได้ภาคีมะโรงปีนี้ใช่ไหมมันก็จะมีเหตุดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานทำให้คุณได้ทำงานอะไรบางอย่างที่
อืม
happy หรือมีคนมาสนับสนุนเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องเพื่อนรอบตัวคุณก็ได้คุณจะมีความสุขกับเพื่อนๆรอบตัวในปีนี้ทั้งปีเลย
อ๋อ
อืม
แบบสมมติว่ามีคนมาให้โปรเจกต์ที่แบบ ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยงานเราก็จะเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยเหรอ
อ่าใช่เราก็ชอบมีความสุขแบบอาจจะได้รับรางวัลอะไรบางอย่าง
อืม
เออที่แบบทำให้เราดูเหนือกว่าคนอื่นขึ้นมาอืม
โอ้โห โอเคนะครับก็อันนี้คือทั้งหมดของของคนนักษัตรระกาเนาะคนระกานะครับก็จะเป็นเรื่องของความที่ต้องเด่นเนียบสวยกว่าคนอื่น <laughs> กว่าทุกๆคนเนาะอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคใครที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตรงไม่ตรงยังไงเนาะอยากมีอะไรมาแชร์เนี่ยก็มามาคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ใครอยากถามอะไรก็มาถามได้เนาะนะครับ
ใช่ อืม ใช่กว่าทุกๆคน อ่า ได้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยแล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
เนาะ บ๊ายบายครับ ทารกาพี่ขอสีเขียว
อืม
ที่มันเป็นแบบใบไม้ช่วงฤดูไหนยังไงเงี้ยเหรอ
ใช่เออละละกาเนี่ยก็คือ detail เบอร์นี้ ใช่มันทำให้แบบผลงานของเขาเป็นค่อนข้างเนียบเนียบที่สุดในแบบสิบสองนักษัตร
เนี่ย
อืมค่อนข้าง detail มากๆแบบจะเห็นได้ว่าพวกเอ่องาน
อ๋อ
art ที่
อืม
ต้องใช้ เอ่อ craft อะใช้มือทำหนักๆอย่างเช่นพวกแบบ
อืม
craft jewelry อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่ต้องมีระกาทางนั้นแหละอืม
อืม